ช่วงนี้ใกล้ถึงวันเข้าพรรษาแล้วแน่นอนว่าหลายวัดก็เตรียมความพร้อมกำลังจะเข้าสู่ประเพณีแห่เทียนพรรษาใช่ไหมคะพาไปที่นครราชสีมาค่ะช่วงนี้นะคะชาวบ้านกำลังเร่งมือเลยคุณผู้ชมโดยเฉพาะหลายคุ้มวัดต่างๆนะคะเร่งมือแกะสลักต้นเทียนเพื่อให้ทันแห่เทียนพรรษาค่ะ ในช่วงแกะสลักเทียนพรรษาแบบนี้นะคะชาวบ้านตามคุ้มต่างๆและช่างแกะสลักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาก็เร่งมือค่ะแกะสลักต้นเทียนและขบวนเทียนพรรษาเพื่อร่วมงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทางเทศบาลนครราชสีมากำหนดจัดในวันที่ สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เขาจัดที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะอย่างอำเภอโชคชัยขบวนเทียนพรรษาของวัดใหม่สระปทุมใช้ชื่อขบวนเทียนว่าชัยชนะของพระพุทธเจ้าช่างแกะเทียนเนี่ยใช้เทียนทั้งหมดน้ำหนักถึง สิบหก ตันเลยนะคะขบวนเทียนมีความยาว ยี่สิบเอ็ด เมตรต้นเทียนสูง ห้า เมตรเขาใช้เวลาแกะสลักนานกว่า เก้าสิบ วันค่ะเพื่อให้ขบวนเทียนพรรษานั้นยิ่งใหญ่และงดงามที่สุดโดยขบวนเทียนนะคะก็จะบอกเล่าเรื่องราวของพุทธประวัติและบอกเล่าวิถีชีวิตของคนโคราชซึ่งขบวนเทียนของวัดใหม่สระปทุมเนี่ยก็มีความกดดันนะคุณตวยเป็นแชมป์เก่าไงในการประกวดประเพณีแห่เทียนพรรษาปีที่แล้วดังนั้นปีนี้ต้องตั้งใจป้องกันแชมป์ให้ได้ค่ะ
ครับ นะครับผมอ่ะก็ใกล้ๆงานเข้าพรรษาก็จะมีการแห่เทียนพรรษาหลายจังหวัดเลยนะครับผมแล้วก็หนึ่งในนั้นแน่นอนนะก็คือที่โคราชที่คุณนุ่นเล่าไปด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ